สวัสดีครับจากบริษัท DMT เหมือนเดิมนะครับวันนี้ครับมาอยู่ที่หน้างานหมู่บ้านชื่นกมลประชาชื่นนะครับหน้างานหลังนี้ครับต่อเติมรอบบ้านจัดเต็มเลยนะก็คือตอนที่เรามาสำรวจหน้างานเนี่ยมีแค่ตัวบ้านเฉยๆแล้วก็พื้นด้านหลังบ้านส่วนรายละเอียดทั้งหมดที่คุณจะได้เห็นต่อไปนี้นะครับที่มันอยู่ภายรอบตัวบ้านเนี่ยคือเราต่อเติมทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นก็อย่ารอช้าเดี๋ยวพาไปดูว่ามีอะไรกันบ้าง ก่อนที่จะเข้าไปดูคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปแบบนี้ต่อไปยาวๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครพร้อมแล้วนะครับตามดูในคลิปกัน let's go นี่ครับอันดับแรกครับก็คืองานหลังคาหน้าบ้านก่อนเลยครับเห็นไหมก็คือตัวบ้านอ่ะที่เรามาวัดหน้างานอ่ะจะมีแค่ตัวบ้านเฉยๆเราก็มาต่อเติมงานหลังคาหน้าบ้านงานด้านข้างนี้ก็ด้านข้างฝั่งนู้นนะครับหลังคาหน้าบ้านก็เป็นไซส์ XL สไตล์โมเดิร์นปกติเลยแล้วก็เลือกรับเป็นหลังคาเมทัลชีทท้องลายไม้นะครับส่วนเรื่องของเหล็กเนี่ยเห็นไหมมันก็จะเป็นโครงปกติทั่วไปแต่คุณเห็นไหมว่ามีอะไรที่แปลกตาขึ้นมาก็คือโครงถักนั่นเองหรือว่าโครงทัดนั่นเองนะครับเห็นไหมก็คือตรงเนี้ยเขาไม่มีเสาตรงกลางถูกไหมเพราะฉะนั้นอะเรื่องระยะเนี่ยมันยาวมากๆตั้งแต่ฝั่งซ้ายฝั่งขวาเนี่ยขั้นต่ำเนี่ยผมคิดว่าน่าจะ10 กว่าเมตรขึ้นไปเลยถ้าคุณจะไม่ตั้งเสาตรงกลางอ่ะอย่างน้อยครับต้องมีเรื่องของโครงทัดหรือโครงถักนี่แหละมาช่วยในการกันไม่ให้เรื่องของหลังคาตกท้องช้างนั่นเองแต่ดูภาพรวมอีกทีนึง เห็นไหม หูแบบสวยแบบจัดเต็มจริงๆอ่ะ เห็นไหมข้างๆนี้ก็มีตะแกรงเหล็กฉีกนะนี่เราก็ใส่เหมือนกันนะครับเรื่องของรั้วเรื่องของประตูเนี่ยที่คุณเห็นทั้งหมดเนี่ยคือเรามาทำใหม่ทั้งหมดเลยนะเพราะฉะนั้นก็ครับถ้าใครอยากต่อเติมนะครับสเกลไหนก็ตามนะขอให้บอกเท่านั้นแหละเดี๋ยวจัดให้ได้หมดเลยนะครับมาดูข้างในกันนะครับตะแกรงเหล็กฉีกนี่เราก็ทำเห็นไหม เราก็สามารถเชื่อมโครงขึ้นมานะครับแล้วก็ใส่ตะแกรงเหล็กฉีกแบบนี้ไปได้เลยก็โครงง่ายๆครับเหมือนพวกโครงระแนงบังตาอะไรอย่างเงี้ยแหละนะครับส่วนข้างบ้านนะครับก็หลังคาจากหน้าบ้านเนี่ยยาวไปเลยข้างบ้านนะครับจนไปสุดด้านหลังนู้นเลยนะครับตรงนี้ประตูเราก็ทำนะเห็นไหมเป็นประตูเหล็กกล่องแบบนี้นะครับเราก็ทำได้ขอให้คุณบอกนั้นแหละนะครับพื้นนี่เราก็เทใหม่ลงเสาเข็มปกติทุกอย่างนะครับนี่ก็ปูกระเบื้องครับเห็นไหมรั้วเนี่ยก็คือพวกเหล็กฉีกเนี่ยรอบบ้านเลยนะเราก็ทำทั้งหมดเลยนะครับมาครับไปดูกันพวกระบบเครื่องซักผ้าอะไรอย่างเงี้ยเราก็ทำได้หมดเลยนะวางระบบอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้ครับเป็นงานข้างบ้านนะครับก็เป็นรั้วเหล็กฉีกยาวกับพร้อมงานเทพื้นครับแล้วก็ด้านหลังด้วยนะครับ เห็นไหมนะครับก็เป็นรั้วเหล็กฉีกยาวไปทั้งหมดเลยด้วยความที่ว่าหน้างานหลังนี้ครับไม่ได้เป็นหมู่บ้านครับเป็นบ้านส่วนตัวที่สร้างขึ้นมานะครับก็เรื่องของความปลอดภัยเรื่องของรั้วเนี่ยก็จำเป็นมากๆนะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าใครอยากได้รั้วแบบนี้ก็สามารถติดต่อมาได้แล้วก็ส่วนตรงนี้นะก็เป็นงานต่อเติมห้องครัวที่เราทำให้ลูกค้าเห็นไหม คือบ้านเดิมเนี่ยเขาจะมีสุดแค่เส้นชักร่องตรงนี้แหละเห็นไหม บ้านเดิมเนี่ยมีสุดแค่เส้นชักร่องนี้นะครับแล้วก็มาต่อครัวแต่ว่าหน้างานหลังนี้ดีอย่างนึงก็คือพื้นที่เราต่อเติมห้องครัวเนี่ยเขามีเรื่องของงานเทพื้นงานเสาเข็มให้อยู่แล้วมาถึงปุ๊บแล้วก็ขึ้นโครงสร้างต่างๆก่อผนังมุงหลังคาได้เลยครับ รูปแบบนะห้องครัวประมาณนี้ ปึ๊บนี่ครับเรื่องประตูนี้เราก็ติดให้ลูกค้าเหมือนกันนะเห็นไหม มันเป็นประตูบานพับแบบนี้เห็นไหม บานพับแบบนี้นะครับแล้วก็มีมุ้งลวดข้างในชุดหนึ่งเหมือนกันนะครับ ติดไปเห็นไหม ตึ๊ดแบบนี้นะครับแล้วก็ข้างในห้องครัวนะครับพาไปดูกันเห็นไหมก็มีเรื่องของเคาน์เตอร์ครบองค์ประกอบเลยนะครับมีหน้าต่างมีบล็อกช่องแสงอะไรประมาณนี้นะครับติด hood นะครับแล้วก็มีเรื่องของการแบ่งโซนทำกับข้าวเนี่ยนี่โซนทำกับข้าวนะ นี่โซนทำกับข้าวแล้วก็โซนกินข้าวแบบนี้นะครับแล้วก็เรื่องของการกั้นประตูเนี่ยก็มีให้ด้วยเหมือนกันก็คือรูปแบบนี้เห็นไหม ปึ๊ด เป็นประตูกระจกสไลด์กั้นผมปิดให้ก่อน นี่เห็นไหม กั้นเลยเพื่อที่จะไม่ให้กลิ่นเข้าไปในตัวบ้านนะเราก็ทำได้เหมือนกันนะครับเรื่องของงานต่อเติมทุกอย่างขอให้คุณบอกนั่นแหละเราทำได้ทั้งหมดเลยนะครับ นี่ก็เป็นในส่วนของเรื่องของที่กินข้าวใช่ไหมแล้วก็มีเคาน์เตอร์อีกจุดหนึ่งเคาน์เตอร์นี้ก็เป็นเหมือนเคาน์เตอร์เตรียมอาหาร ทำกาแฟหรือว่าอุ่นข้าวหรือว่าอะไรประมาณนี้ครับง่ายๆครับประมาณนี้โอเคเดี๋ยวพาไปดูฝั่งนู้นกันดีกว่าว่าเป็นยังไงแบบไหนกันบ้างให้ดูภาพรวม โอ้สวยมากๆนะครับหลังนี้คือจัดเต็มจริงๆครับ ไปครับเดี๋ยวไปดูอีกฝั่งกันดีกว่าว่าเป็นแบบไหนกันบ้างเดี๋ยวผมขออนุญาต warp ไปเลยแล้วกัน let's go เดินต่อไปนะครับฝั่งนู้นนะครับนี่ครับก็เป็นงานหลังคาอย่างที่ผมไปหลังคาหน้าบ้านจัดเต็มจริงๆเห็นไหม ให้ดูฝั่งนี้ วืบ เห็นไหมโหแบบว่าจัดเต็มจัดใหญ่จัดสุดจริงๆนะเรื่องรั้วข้างหน้านี่ก็เหมือนกันนะไหนๆก็พูดแล้วรั้วข้างหน้าเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นรั้วนะครับที่เราก่อขึ้นมาใหม่นะครับแบบขึ้นมาใหม่เลยหล่อขึ้นมาใหม่เลยแล้วก็ใส่ตัวบล็อกอิฐช่องลมแบบนี้เห็นไหม ก็สามารถที่จะแบบว่าบดบังได้แล้วก็รับลมได้แล้วก็แบบดูสวยงามไม่ดูทึบดูโปร่งอะไรประมาณนี้นะครับรั้วนี่ก็เหมือนกันใช่ไหมที่เป็นรั้วเหล็กฉีกเนี่ยเราก็ขึ้นเสาใหม่นะครับแล้วก็เป็นรั้วเหล็กฉีกยาวไปเลยนะครับพื้นนี่เราก็เทใหม่หมดเลยนะครับ ยาวๆไปเลยหน้างานหลังนี้ครับผมบอกเลยว่าหน้างานหลังนี้ตอนที่เรามาวัดหน้างานเนี่ยก็จะมีแค่ตัวบ้านตรงกลางนะครับแล้วก็มีพื้นที่เทตรงห้องครัวเมื่อกี้ที่เราไปรีวิวนะครับส่วนที่เหลือเนี่ยนะครับก็เป็นส่วนที่เรามาต่อเติมทั้งหมดเลยนะครับ นี่แม้นี่ก็เป็นประตูเหล็กกล่องอีกชุดหนึ่งนะครับ ให้ดูนี่ประตูเหล็กกล่องอีกชุดหนึ่งแบบนี้ เห็นไหมแล้วก็ด้วยเรื่องของรั้วนะครับก็เหมือนเดิมนะครับเป็นรั้วเหล็กฉีกครับยาวไปนะครับรอบบ้านทั้งหมดเลยนะครับส่วนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วก็เป็นส่วนห้องเมื่อกี้แหละที่ผมพามาดูเห็นไหมก็เป็นห้องกินข้าวนะครับแล้วก็ห้องครัวตรงนู้นนะครับ โอเคนะครับหน้างานหลังนี้ก็ประมาณนี้แหละครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าใครกำลังสนใจที่จะต่อเติมงานแบบจัดเต็มอลังการแบบนี้นะหรือว่าใครอยากรู้รายละเอียดอะไรเพิ่มเติมนะผมบอกเลยว่าคุณไปติดตามดูคลิปวันศุกร์ก็ได้วันศุกร์เนี่ยผมจะแบ่งเป็น3คลิปนะเพราะว่ารายละเอียดเยอะมากๆ คลิปแรกเนี่ยก็คือคลิปงานหลังคาหน้าบ้านเลยพร้อมกับเรื่องของรายละเอียดโครงสร้างต่างๆนะครับถ้าใครอยากเจาะลึกอยากให้เจาะลึกเรื่องของหลังคาแบบนี้นะครับก็ไปติดตามดูคลิปวันศุกร์ก็ได้ส่วนในคลิปที่2เนี่ยที่จะแบ่งก็คือเรื่องของงานรั้วรอบบ้านเลยเพราะรั้วเนี่ยมันก็ไม่ใช่ทำง่ายๆถูกไหมไม่ใช่ว่าแบบว่า สมมติว่าคุณจะทำรั้วปูนแบบนี้เห็นไหม คุณจะทำรั้วปูนแบบนี้ก็ไม่ใช่ว่าแบบอยู่ดีก็ขึ้นได้มันก็ต้องมีอะไรที่เป็นฐานรากเซตขึ้นมาก่อนที่จะทำรั้วแบบนี้ส่วนรั้วแบบนี้ก็ง่ายๆครับก็เป็นแค่งานเทพื้นตั้งเสาแล้วขึ้นเหล็กฉีกนี่ไม่มีอะไรครับแล้วส่วนงานที่3งานสุดท้ายก็คือจะเป็นเรื่องของงานห้องครัวและห้องกินข้าวด้านหลังบ้านนั่นเองครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าใครกำลังสนใจต่อเติมครับติดตามดูคลิปวันศุกร์ได้เลย Let's go.
โอเคครับสำหรับคลิป vlog วันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับถ้าใครกำลังสนใจที่จะต่อเติมแบบหน้างานชื่นกมลประชาชื่นแบบนี้นะครับสามารถติดต่อมาได้รายละเอียดต่างๆถ้าใครอยากรู้แบบเจาะลึกจัดเต็มนะครับก็ไปดูคลิปวันศุกร์ต่างๆที่ผมบอกไปก็ได้แบ่งเป็น3คลิปนะตรงนั้นคือจะจัดเต็มรายละเอียดทั้งหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็วันนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับถ้าใครสนใจที่จะต่อเติมนะครับสามารถติดต่อมาได้ครับที่บริษัท DMT Construction and Building ครับเรารับบริการงานต่อเติมทุกรูปแบบไม่ว่าเป็นงานห้องครัวโซนซักล้างห้องอเนกประสงค์โฮมออฟฟิศการห้องขยายห้องครับหรืองานอะไรก็ตามที่เป็นงานต่อเติมสเกลเล็กสเกลใหญ่งานหลังคาหน้าบ้านอย่างเดียวเราก็รับงานรอบบ้านแบบจัดเต็มแบบนี้เห็นไหมเราก็รับเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่ปัญหาครับถ้าเป็นงานต่อเติมเราทำได้หมดเลยขอให้คุณติดต่อมาเท่านั้นแหละเดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดไว้ข้างๆนะครับรายละเอียดสามารถ search ได้ทุกแพลตฟอร์มทุกแพลตฟอร์มจะมีรูปภาพหน้างานต่างๆของเรานะครับทั้งที่เสร็จแล้วหรือยังไม่เสร็จเผื่อหน้างานไหนนะครับตรงกับหมู่บ้านของคุณพอดีคุณได้ดูเป็นตัวอย่างก็ได้ครับสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับเดี๋ยวพาไปดูภาพรวมอีกทีนึงดีกว่าว่าเป็นไงกันบ้าง นี่เห็นไหมโอ้โหจัดเต็มจัดใหญ่สุดจริงๆครับเพราะฉะนั้นก็สำหรับ DMT ครับฝากไว้ด้วยครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับไปแล้วครับ let's go.